สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางสูตรคำนวณหลักหน่วยล่างแบบ 3 ตัว เป็นสูตรเดิมเดินดีต่อเนื่อง ในงวดที่ผ่านมาครับแนวทางสูตรนี้ คำนวณได้ 3 4 7 ผลรางวัลที่ได้ 2 ตัวออก 0 7 เข้าที่เลขเด่น 7 ครับ เป็นสูตรเดินดีระยะยาวนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับเด่นหน่วยล่างครับ ส่วนแนวทางเด่นล่างแบบ 2 ตัว เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปมัดรวมให้ดูกันนะสำหรับ FC ที่ติดตามอยู่นะครับ ใครที่ตามแนวทางสูตรนี้อยู่มาดูครับ สถิติงวดแรกที่สูตรนี้เริ่มเดินจะเป็นงวดที่ออก 36 ในงวดแรกได้ 569 ครับออก 36 งวดถัดมาคืองวดที่ 2 ครับได้ 458 ออก 85 ครับจะมีบางงวดครับสูตรมีโอกาสมาได้ถึง 2 ตัวครับ งวดที่ 3 ได้ 670งวดนี้ออก 06 นะครับ6กับ 0 เข้าที่ 10 หน่วย งวดที่ 4 ก็ได้ 670 ออก 87 งวดที่ 5 ได้ 014 งวดนี้ออก 20 งวดที่ 6 ได้ 670 ออก 06 งวดที่ 7 ได้ 125 ครับ ออก 91 งวดที่ 8 ได้ 569 ออก 26 งวดที่ 9 ได้ 014 ออก 50 งวดที่ 10 ได้ 236 ออก 63 งวดนี้ก็มา 2 ตัวครับ งวดที่ 11 ได้ 014 ออก 31 งวดที่ 12 ได้ 781 ออก 58 งวดที่ 13 ออก 770 ได้ 670 งวดที่ 14 งวดนี้ได้ 125 ครับ ออก 61 ในงวดที่ 15 ครับได้ 670 ออก 87 งวดที่ 16 ได้ 670 ออก 37 งวดที่ 17 ได้ 125 ออก 22 งวดที่ 18 ได้ 125 งวดนี้ก็เข้า 2 ตัวครับ ออก 52 สูตรได้ 125 งวดที่ 19 ได้ 569 ออก 16 งวดที่ 20 ได้ 892 ออก 02 งวดที่ 21 ได้ 781 ออก 48 งวดที่ 22 ที่ผ่านมาได้ 347 ออก 07 นะครับ งวดที่ 22 ที่ผ่านมา 7 เข้าหลักหน่วยครับ คลิปนี้เป็นแนวทางสูตรหลักหน่วยล่างแบบ 3 ตัว เป็นสูตรเดิมนะที่ยังเข้าดีครับ ท่านผู้ชมที่เข้าใหม่ มาลองคำนวณแนวทางสูตรดูกันครับ สูตรนี้นะครับ วิธีคิด สูตรใช้ตำหลัก แสนคูณ2ใช้หลักหมื่นใช้หลักร้อยบน ใช้หลัก10บนคูณ4ใช้หลักหน่วยบนใช้ตำหลัก10แรงคูณ2ใช้หลักร้อย10หน่วยครั้งที่1ครับ ใช้ตำหลักร้อยหลัก10ครั้งที่2ครับใช้หลักร้อยครั้งที่4คูณ2ใช้หลักหน่วยครั้งที่4คูณ2บวกด้วยเลขคงที่คือ4ครับ อันนี้จะเป็นสถิติงวดที่19ครับคืองวดนี้ได้569ท่านผู้ชมลองคำนวณตามนะครับได้569ออกนะครับถัดมาคืองวดนี้ครับสูตรได้892ออก02ถัดมาคืองวดนี้ได้781ออก48ของงวดที่ผ่านมาได้347เข้าที่เลข7นะครับ ถูกเป็นงวดที่22นะครับ ในงวดนี้ก็จะเป็นสถิติงวดที่23มาลุ้นกันต่อครับสูตรจะเดินต่อไหม งวดนี้นะครับเราจะใช้ข้อมูลของงวดวันที่16กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาจำเป็นตัวตั้งคำนวณนะครับเพื่อจะคำนวณหา เลขเด่นหน่วยล่าง วิธีคิดสูตรนี้ครับใช้หลักแสนคูณ2ครับใช้หลักหมื่นใช้หลักร้อยบนใช้ตำหลัก10บนคูณ4ครับใช้หลักหน่วยบนใช้หลัก10ล่างคูณ2ใช้ตำหลักร้อยหลัก10หลักหน่วยครั้งที่1ใช้ตำหลักร้อยหลัก10ครั้งที่2ใช้ตำหลักร้อยครั้งที่4คูณ2ครับใช้หลักหน่วยครั้งที่4คูณ2บวกด้วยเลขคงที่คือ4ครับ9คูณ2เป็น18ใช้ตัวท้ายนะครับ วันนี้มาลองคำนวณดูครับ เลขดินหน่วยแรกจะได้เลขดินอะไร จากสูตรนี้6บวก4ครับ เป็น10บวก5 15บวก4เป็น19บวก3 22 27 29 36บวก2 38บวก4 42บวก2เป็น44บวก8 52บวก4คงที่ได้เท่ากับ56ใช้ตัวท้ายครับในงวดนี้ครับตัวแรกที่เราคำได้เป็นเลข6นะครับ เราจะนำไป1แต้มครับ ได้เท่ากับ7นะครับเราจะนำไป3แต้มครับได้เลขตัวที่3เป็น0ฉะนั้นผลคำนวณได้งวดนี้หลักหน่วยสู่3ตัว เด่นที่670นะครับ งวดเก่าได้347นะครับ งวดนี้ มาลุ้นครับสูตรจะเดินต่ออีกไหมนะครับได้670สูตรหลักหน่วยแรก3ตัวในงวดนี้ครับคำนวณได้670ท่านผู้ชมลองใช้มันดูนะครับ แนวทางหลัก10แรงสูตร3ตัวผมทำคลิปไว้แล้วนะครับคลิปนี้ ที่ผมให้ดูเป็นแนวทางหลักหน่วยแรงสูตรเดิม นะครับ ได้670นะครับ เรานำไปจับคู่2ตัวดูนะครับ ยังมีแนวทางเด่นล่างนะครับสูตรนี้นะครับ นี่คือสูตรเด่นล่างครับแบบ2ตัว ซึ่งจะมีอยู่3แนวทางนะครับที่ยังเดินดีอยู่นะครับส่วนสูตรนี้ได้7กับ8ครับ เข้าที่เลข7นะครับ ส่วนสูตรนี้นะครับแบบคู่คี่ครับได้8กับ0เข้าที่เลข0ออก07นะครับ3แนวทางนี้นะครับผมจะมามัดรวมทำคลิปแยกให้ดูกันนะครับสำหรับ FC ที่ตามอยู่นะครับ3แนวทางนี้เด่นล่างครับแบบ2ตัวไม่ปักหลักนะครับ แนวทางสูตรปักหลัก10หน่วยล่างผมทำคลิปไว้ให้แล้วนะครับ ยังไงก็ถ้าไม่อยากพลาดแนวทางจากรวย Channel อย่าลืมกดติดตามและที่สำคัญกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับกดไลค์ให้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ